สวัสดีจ้ะ ทานข้าวเช้าครับวันนี้ เหมือนเดิม มะแข้ง มะเขือพวง กระเจี๊ยบ กระเทียม แล้วก็ผักกระถินวันเนี้ย มีแต่ผักมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ทานผักทุกวันแหละครับผม ขาดผักไม่ได้ชีวิตนี้ ไปเยอะๆ กระเทียมอ่ะ ไม่ค่อย ผมบ่มีเวลาพี่น้อง ทำคลิปก็ต้อง เวลากินข้าวก็ต้องมีสาระให้ทุกคนด้วย วันนี้ก็ สาระหนึ่งอย่างก็คือ การดูคลิปเพื่อนให้จบ ดีอย่างไร ดีหลายๆ อย่าง เปิดค่าการมองเห็นได้ดี แล้วก็ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวเพื่อนๆ ด้วย และที่สำคัญเลยได้ความรู้ครับผม ได้ความรู้กับคลิปที่เราดูเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆ ก็ให้ความรู้มา ให้ความรู้ดีๆ กับเรามา เราดูเขาจบ เราก็เอามาพัฒนาตัวเองครับผม <coughs> ใครบอกดูคลิปเพื่อนจบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่จริงครับ ผมการันตีได้เลยว่า หนึ่ง เราได้สิ่งดีๆ เราได้คำพูดของพี่ของน้องที่เราดูเขาจบอะ เราเอามาพัฒนาตัวเอง อ๋อ อย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ได้ความรู้ บางคนก็ให้ความรู้เรา ให้ความรู้ดีๆ เรา เราก็เอามาพัฒนา เราก็เอาไปบอกต่อกับทุกคน นี่แหละ คือสิ่งที่ดีที่ดูคลิปเพื่อนให้จบ ก็เหมือนของผมเนี่ย ทานมะเขือดียังไง กระเจี๊ยบดียังไง กระเทียมดียังไง ลดไขมันในเส้นเลือดได้ดี ขับถ่ายดี แล้วก็หลายๆ อย่าง ผมถึงบอกทุกคลิปว่า ถ้าอยากรู้จริงๆ ก็ไปเสิร์ชดูใน Google ว่าผักที่เราอยากกินอยากทาน มันดียังไง ที่ผมกินพวกเนี้ยประจำ เพราะว่าผมเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงครับผม ผมก็เลยทาน ผมไม่ทานยา นั่นแหละครับ นี่คือประโยชน์ประโยชน์หนึ่ง ถ้าพี่น้องฟังผมจบก็จะได้ประโยชน์สิ่งนี้ไปแค่นั้นแหละ ก็เหมือนผมดูพี่น้องทุกๆ คน ผมจะดูให้จบ คลิปสั้นคลิปยาวอะไรก็ตาม คนดังคนไม่ดัง ผมดูจบหมด แล้วก็คอมเมนต์แบบสุภาพ คอมเมนต์ดีๆ ไปครับผม มีประโยชน์ นั่นแหละครับ ได้ประโยชน์อะไรหลายๆ อย่างครับผม <coughs> ฝากนะครับผม ดูคลิปเพื่อนจบ มีประโยชน์มากมายมหาศาลจ้ะ